อะไรวะ
<laughs>
สักการะสถานที่แห่งโทสะ
โอ้สะ
เออปล่อยมาไป
เฮ้ยแม่งชาร์จมาแล้วแม่งชาร์จมาแล้ว
มาแล้ว
ไหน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 มันมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โดนดึงไปเลยชมพู่ไป
ถ้ามัน <chuckles>
มา
เก่งปะเนี่ย
วันนี้ จะมาเล่นเอง
<chuckles>
มา
ไม่ตีกันแหละ
ยายมันเห็นฉันแล้วมันมาแล้ว
อืม อืม
โย้ย
อุ้ยมีจะบุกมาด้วย
ฟาดแล้วมันฟาดแล้วมันฟาดแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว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 
เฮ้ย
คือ
โอ้
ทุกสองแล้ว
ล้มเลยว่ะ มันเหวี่ยงยังไงวะ
เราช่วยเลย
ไม่มีใครช่วยเลย
เฮ้ยใจเย็นไอ้
เติมหน่อย
ไม่ไปช่วยแล้วนี่ใช่ไหม
บ่าว ไอ้บ่าวเฮ้ยเฮ้ย
โอเค เฮ้ยไม่มีใครช่วยชมพู่เลยเหรอ
แล้วทำไมกัน ทุกสองอ่ะ
ใช่ลาก่อนทุกคน
เอ้า
มามาอุ้ยอุ้ยฟาดได้ไงอะไม่เก่งเลยไม่เก่งตามตรงอะ
เออ
<chuckles> หลังแอ่นเลยทีเดียวนะฮะจังหวะนี้
โม้ไปหน่อยโทษโทษ ข้อจบสิ้นเลยแบบเกมแรกมาแฟชั่นก็แพ้ทุกอย่างว่ะ เราจะพิสูจน์กันว่าแฟชั่นนั้นสำคัญยิ่งกว่าความเก่งกาจไม่เน้น perk แม่งมีอยู่ perk เดียวเนี่ยคานเร็วเด้อ ชมพู่ไม่ซ่อมหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนิ่งนองนิ่งนอง
เฮ้ยทืบเครื่องไม่น่ารัก
ไม่อยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวอยู่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนได้ไงวะโอ้โหแม่นเชียวแม่นเชียวแม่นเชียวนะเราแม่นเชียว
อยู่ในบ้านเหรอ <chuckles>
พี่ไปไหนเหรอมันว้ามันมา
ทาสเกเต
ถาสเกเตคุงอย่ามาเตะอย่ามาเตะกูได้ใจ
แล้ว ชมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยอะไรของวันนี้
โห
เฮ้ยสองอาทิตย์
No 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 I said no
ชมพู่สนุกอยู่คนเดียวอะอะไรวะเล่นอยู่คนเดียวเหรอ
no
เออมันอยู่คนเดียว
no no ไม่หนุกเลยพี่
ไม่แต่ไม่มีเครื่อง
เอาแล้วมามาหาทำไมเฮ้ย
ตายแล้ว ไปได้แล้ว
เดี๋ยวจะมาทำไม
ไป
จะมาทำไม
<laughs>
มีคนทืบเครื่องผม
เฮ้ยไป
ว้ายมันอยู่ข้างหลังตู้แต่ว่าอะไรเนี่ย
มันไล่ชมพู่มันไล่พี่จินอะ
ไม่
ถอยไปแล้วดิไปแล้วดิ
ไอ้หนุ่ม เฮ้ย มันเคาะแถวนี้เนี่ย
อ๋ออยู่นั่น
มันเคาะอยู่นั่นแหละ พลอยสู้เขาพลอยสู้เขา
ว่าไป
ปล่อยสู้เขาปล่อยสู้เขา
<laughs> เราไม่โคตรหู้เลย
ผมได้ 300%ตลอดเลยแป๊บนึง
จะล้มแล้ว เออ
เฮ้ยบอย
เอาเครื่องตรงกลาง
ใช่ใช่ไอ้เครื่องตรงนั้นอะเครื่องที่พี่จินซ่อมไว้
เป็นไงบ้าง
เปิดประตูแล้วนะเปิดประตูแล้วนะเปิดประตูแล้วนะ
นี่ไง ไม่เอาเลยก็ได้
เฮ้ยล้มเลยเหรอ
มันมีโทเทมไฟหาไม่เจออะต้องหาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยใครก็ได้ฮิวไว้หน่อยใครได้ฮิวไว้หน่อยครับ
โทเทมไฟเหรอโอ้ยเจอแล้วเจอโทเทมไฟแล้ว
เจ๊กมันยัง
เดี๋ยวมันมา มันเห็นฉันที่กำลังถอนโทเทมไฟ
เอ้ยโทเทมไฟอยู่ข้างหน้าเลย
ใช่มันอยู่ใกล้ๆเลย
พลอย
ไม่ได้
ว้า
ไม่ได้
มันไม่นั่นเหรอ
แกะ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 เลยแกะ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 เลย
แกะไปก่อน แต่รอบสองมันไปแล้วมันไปหาแล้วมันไปหาแล้วหนีไปเอ้าเฮ้ยเจ๊
โอเคอ๋อ
ไหน
กมาช่วย
ฮิวผมหน่อยครับ
เฮ้ยมันกลับไป
เร็วๆๆมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วหนีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยออกเลยออกเลย
พวกเรา เอ้ยจะหนีออกทางไหนอะ
ประตูนั้นอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มึงตามมาขนาดนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
ไม่
แม่ง
เออ
ปล่อยฉัน
หนีมา ไม่อย่า
เฮ้ย
อ้าวเดี๋ยว ฉันโดนดูดโดนประตูดูดออกไปเลยแม่งเอ้ย
No
เฮ้ย
โดนกันหมดเลยเหรอ
ไปแล้วหนีไป
หนีไปพลอยซังอุ้ย
หนีไป
ล้มกันหมดเลยโอ้ยช็อตนี้ฉันเหมือนทิ้งเพื่อนอะ พลอยตายดิ
มีแต่ไม่ได้ใช้
เฮ้ยมันวิ่งลูกเอง
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
หนีเร็วหนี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 
ไม่ได้ใช้ โอ้โหลุงนี้ไม่น่ารอ น่ารอเลย
อุ้ยเอ้าเจ๊กไปแล้ว
เจ๊กไม่รอดหรอก
เจ๊กนายคือสุภาพบุรุษที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อนเลย
เฮ้ยเรา เนี่ย
กดไลค์ใช่เลย
ยำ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 นั่นนะโถ
ฉันเกลียดด่านเนี่ยแล้วฉันก็อยู่หลังเรืออีกแล้ว
มีกล่องชั้นบนกับชั้นล่างมีพร้อมๆกัน
อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่ามองกูไอ้ตัวเดิมอีกแล้วอย่ามองตู อย่ามาไล่ว้ามันไล่ด้วยมันไล่ด้วยอย่า มายุ่งไอ้ชิบหายอย่าจ้องดิจ้องใหญ่เลยนะจ้อง
เฮ้ย จ้องใหญ่เลยจ้องใหญ่เลย
เฮ้ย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 โอ้โหเต็มหน้าเลย
จ้องอย่าอุ้ย <laughs>
เฮ้ยมานิ่งมากตกใจหมดเลย
มันไม่เห็นตัวได้ไงวะ
Help me
Help me please เอาเดี๋ยวเอาให้
ก่อนก็ได้ซ่อมก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่บนมันอยู่บน
ลุงจ้องใหญ่เลยทุกคน
เดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว แอบมองผู้หญิงไอ้บ้าดิอุ้ยโอ้โหมัน
ไปทีเดียวล้มแล้ว
โอ้โหหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ดึมดึม
พี่มันอยู่ทางนี้ ไอ้ข้างหลังระวัง
ดึม
ข้างหลัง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 
ดึม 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 ดึมอย่ามามองด้วยสายตาเช่นนั้น
อืม น้องน้อง
อย่ามามองด้วยสายตาเช่นนั้นอย่าเดี๋ยวว้า
ที่แบบว่าอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำแล้วแบบ
ไม่ ไม่ ว้า
เออ
ความเจ็บ
ชมพูซ่อมอยู่ปะ
ใช่ใช่ใช่ส้มอยู่ตรงพี่จินเลย
ความเจ็บนี้ อ้าวมันปล่อยฉัน เฮ้ยไม่ปล่อยอย่างงี้วะใช่มันไล่ชมพู่เอือโดนจิ้มข้างหลัง
เออ
ฉันต้องหนีแล้วมันจะมาอุ้มฉัน
น่าจะ
มันจะมาอุ้มฉัน
ใช่ใช่ใช่
<laughs> หาไม่เจอ เฮ้ย ไม่เจอ ชมพู่จะมาช่วยฉันเหรอ
ไม่เป็นไรมีบอลโล่อยู่ติดบอลโล่ติดบอลโล่พออยู่
โอเคโอเคโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย พูดไป
อย่ามายุ่งกับต
ไล่พีู่จินเหรอ
ใช่ไล่ฉัน เฮ้ยมันมองฉันมันมองฉันมันมองฉันด้วยความเจ็บปวด เดี๋ยวไม่
อยู่ไหน
อยู่แถวมิจินเลยอะ
ยาเมเตะตายเลย
เนียนว่าเนียนเมียนว่า
พรุ่งนี้
<laughs> เนียนก็
เฮ้ย เขาเห็นฉัน เฮ้ยเดี๋ยวเห็นฉันจริงๆ
มีซ่อมดู
ทำไมมันฟาดกูไม่โดนเลยเนี่ยเล่นจริงจังไหมเนี่ยเล่นจริงจังไหม
เด็ดตัว พอเน็ตมันตัวดำมากจนมองไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ย เล่นจริงจังไหมครับ
เนียนเหรอเนี่ย
เนียนที่ไหนแล้วไม่เนียนช่วยด้วยตามแต่ตูทำไมเหมือนเขาเพิ่งเล่นเลยเหมือนเขาไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อน
ไม่เห็นเลยบัส
อุ้ยอุ้ยเจ้าอันนี้แกล้งวะเนี่ยทำไมเขาฟาดไม่โดนหลายรอบแล้วนะนี่แกล้งเหรอไม่แกล้งแล้วแหละ
เฮ้ย
นี่เขาฝึกตีอยู่เนี่ยเขาฝึกตีอยู่ข้างฉันเนี่ย เอ้าฆาตกรฝึกเล่นเหรอ
ความ
ไม่ต้องมาอ้วกใส่นะ
อยู่นนปะ
อย่าไม่เอาอย่าอ้วกเหม็น โคตรเหม็นเลยใครกำลัง
อยู่ในแมป
โอ้โหอยู่นู่นเลยเหรอ
เฮ้ยเขาตีซ้ำว่าโอ้โหดูดิ
เขาพยายามฝึกตีอยู่
บวกใส่
ไหนวะตัวตรงไหนกันโอ้ชั้นล่างเหรอโอเคเดี๋ยวลองรอแป๊บ
อยู่
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
โอ้โห
ระวังนะระวัง เอาเดี๋ยว
อย่ามองไปนะ
ล่อใครมา ล่อใครมาอย่า ไม่
เฮ้ย
ตายคนแรกเลยเหรอ
มีคนโดนเจอในตู้ ไปบ้านแล้ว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 
หนีไปหนีไป โอเคมันตามฉันอยู่มันตามฉันอยู่
ใช่เขียวอือเลยอะ
โอ้มีใครอยู่แถวนี้ไหม
พี่เห็นเปล่าน้องอยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย
โอ้มีไม้อยู่ ถึงเขาจะเพิ่ง <laughs> แกล้งอะไรกันวะ มีการแกล้งกัน
มันขึ้นมาปะ
ไม่ขึ้นมันกำลังเล่นกับคุณภูมิอยู่ <laughs> ไอ้ภูมิ สนุกสนานเฮฮากันใหญ่อะ ฉันกำลังซ่อมอยู่
เอ้ยอย่าไม่เตะคุเร
ประมาณ 60% แล้ว 60%
ใช่
เดี๋ยวแล้วก็ล้มกันหมดเลยอะไรเนี่ยพวกนายทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
มีช็อตเครื่อง
ฉันอีก 20% ฉันจะเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โหทุกคนอยู่โคตรไกลอ่ะไกลมาก
โอ้ มันเจ็บนะคุณด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เตอร์ด็อก พี่จะ
ช็อตหมด
โอ้โห สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเขาอยู่ไหนกันเนี่ย <laughs> เขาเห็นฉันแล้วดิ
เฮ้ย เอ้ยเขาไล่ชมพู่เหรอ
ไม่ไล่ละไม่ไล่ละ
ไอ้
เฮ้ย
เราซ่อมเครื่องอยู่
อุ้ย แม่งเอ้ยมันไล่ฉันอยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ Help me please ระวัง เดี๋ยว
ไปทางไหนกันอะ
หนีไป หนีไป หนีไปทุกคน หนีเอาชีวิตรอดมีชีวิตอยู่ต่อไป
<chuckles>
เดี๋ยวอย่ามาช่วยฉัน
มีบอลโล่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 
ระวัง ยังเหนื่อยเหลือเกินฉันเหนื่อยจริงๆ
ได้เวลาน้องพักบ้างละไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยอดเลย
มา <laughs> เดี๋ยวฉันกันเอง
เฮ้ยเอาว่ะ
ให้ตายเถอะครับ
เอาว่ะยังไงครับคิดเลดฟิลจังหวะนี้เขาจะหนีจากพระแม่มิรันดาได้หรือเปล่านะฮะแล้วต้องมาดูกันต่อไปนะฮะ
ฉัน
อยู่ไหน
ยัง
มิรันดาเปลี่ยนไป
เล่นไม่จบ ฉันยังเล่นไม่จบ
ตอนนี้อ้าว
ฉันยังเล่นไม่จบ
spoil เหรอเนี่ย
อันนี้คือ spoil กันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
โอ
<chuckles> ยังไม่ได้ spoil จำไม่ได้ว่ามิรันดานี่คือแม่พระแม่หรือว่า
้
ไอตัวแวมไพร์ผู้หญิงอะตัวแวมไพร์ผู้หญิงมันชื่ออะไรอะ
มิรันดาคือพระแม่ แวมไพร์ผู้หญิงชื่อเดเมเทียสกู
อ๋ออ้าว ผู้หญิงทั้งเกมมันเรียกมิรันดาหมดอะไม่รู้
อะไรวะเนี่ย
<chuckles> เฮ้ยเฮีย
เอ้ย
ไม่ตก <chuckles>
เย
นี่มันท่าเซียนนักเรียนคอโอ้
้